ไกลป้ายแล้วเนี่ยถูกต้องยนเรอยนีครับนตรงนี้ตรงถึงแลยนะซ้ายไปหน่อยระยะได้อืใช่ระยะนี่เป๊ะเลยเนาะ80เป๊ะเออเขามาเปี่ยนปาตังโเล